เป็นบิลให้เรียบร้อยใส่วันที่ให้เด้อ สุขสบายดี สบายดี FC ทุกท่านทุกคน
เอาป้า เม้าใส่กล่องจ้ะนะ
ปลดหมวกก่อน
สบายดีพี่น้อง
ใส่กล้องว่าตาบ่เห็นหู
เออคือเรื่องเออมืออยู่ไม่เห็นฮอดคน
เรื่องเครื่องขายเว้ย
ไอ้ขายของให้ป้าแตเนี่ยเด้อ
เออได้ยังเอาเงินมาจ่ายก่อน
ขายไปแต่เอาโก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  ตายละพี่น้องเอ้ยอย่าถือสากันเด้อ
ตอนมาจ่ายตังค์ด้วย
ทักทายสบายดีพี่น้องปองปายเนาะตอนสวยๆตอนสวยๆเขามาห่านสาวแพงมาซื้อของ อ้ายเอื้อยใหญ่ใจดีทาง USA เพิ่นซื้อของซอยสาวแพง
14
ซื้อของอุดหนุนสาวแพงนี่ติดตามรุ่นเบิ่งว่าข่อยสิเอาไปทางใด ถวยสิ
มาม่าน่ะโอ้ยว่าไปซื้อมาครับ
สวยสิเหรอ
ถวยสิว่าข่อยจะเอาไปใส่ สาธุโมทนานำเด้อ ท่านย่อมือแบบนี้คือสิเป็นทานเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไล่เบิ่งก่อนว่าสิเบิดเท่าใดงบตั้งไว้อยู่ 1,500ทั้งไอ้มีเอื้อยเกียวทั้ง USA
2,000 ได้หมด หลอดนั่น ทั้งขึ้นมะพร้าวนะอันละพัน เจ้าเป็นเปลี่ยนไป
เอาตัวจำเป็นหนึ่งหมักพริก
งอมันมะพร้าว
ขอบใจหลายๆเด้อเอื้อยอ้ายทาง USA มาอุดหนุนซอยสาวแพงเนาะ โอ้ยมื้อนี้ได้ขายของเนาะนี่ก็
เป๊กนะท่านผมมาเอาไปเอาไปขายเลยได้
โอ้คนที่ได้รับนี่ก็ถือว่าโชคดี
แมน จักอย่างนะยศยังไง
อากะทงยางกับมักพริก
อ้าว
แป้งนัวจะบ่ได้เอาไปทงโลเนาะ
ว่าแน่นี้มันจะแยกกันปรุงง่าย
หัวได้
สี่
เออ
2 โลรวมกัน
มันบดมาเอาลงไปไปขายแล้ว
รสดี
แม่ไปถามแม่มันพอมัน
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง สี่ถุง 200
ทุกอย่าง เมื่อไหร่ไปเลยมันบ่น่าไปเติมได้
50 100 200เนาะเลย
เช้าเลย นอนก็บ่ทันได้งอ
อันนี้เด้
รสดี
80 บาท
ใส่ไปเลย น้ำตาลเผื่อเขาเจ้าอยากเห็ดของหวานซื้อไปเผื่อไว้ นั่งกาแฟดำนี่บอกเป็นถุงเป็นโล
น้ำตาลจักโลเลย
น้ำตาล3 โล
3 โล
แค่ต้มนะ
3 4 12
เขาบอกคอยมันลดแล้ว
ถุงละ40 บาทว่ะโลละ40 บาท
คอฟฟี่เมด กาแฟ
กาแฟจักถุง
เบอร์ดี้3โอวันติน
ไอ้กาแฟนี่100บ่ เบอร์ดี้นี่
ก็ดีอันละ100
เออ300
โอวันติน
เน็ต120
130
อันนี้ที่ขาดบ่ได้อีหลีพี่น้อง ปลาร้าตำบักหุ่ง เป็นงานต้องซื้อแบบนี้โลด เสร็จแล้วงานพี่น้องทอดปลา ทอดหัวปลาทอด ปลา
160,000
ที่ปิดครอบอาหาร
150,000
พลาสติกปิดครอบอาหาร
ลิตร สองก้อน พ่อบอก
รวมมือเงินดูหายันมันเกินงบ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
บ่พอและคัน อย่าหักยันมันเกินงบเนาะ
10 อย่าง
10 อย่างคันมันเงินเหลือจังสิเอาอีก
เออเดี๋ยวค่อยรวมให้ก่อน
เดี๋ยวรวมก็เด้อพี่น้องแป๊บหนึ่ง พักเบรกกันเนาะ <laughs> ได้มาแล้วตัดออกพี่น้อง เลยงบ ไปขีดบัญชีเพราะว่า ไป1,800 กว่าบาทก็เลยตัดออก ตัด มักพริกก็ตัดออกตัดออกให้เหลือ1 โล โอนตินกะตัดออกเนาะ
เริ่มใหม่เจ้าบอกมาเริ่มใหม่
เอาแต่ตัวจำเป็นพี่น้องกาแฟนี่จำเป็นเขาเจ้า
เออดีเดนางนุ่น
ง่วงนอนก็ต้องดื่มกาแฟ
645
เอากระเทียมเพิ่มเข้าไป
แล้วก็
ตัดออกก็คือโอวัลติน หมากพริก ให้เหลือ 1โล
บอสตัวเก่านะ ย่างใส่
แล้วก็ตัดปลาแดกออกเนาะ
จ่ายไปเมื่อแล้วมาเริ่มใหม่
ปลาแดกเพราะว่าป้าเมายกมาเป็นแพ็คเลย เป็นแพ็คใหญ่เป็น1
ใบ
โลเลยนะ
แอมเพื่อจะ
ตัดออก ตัดออกเอาซ้ำที่ จำเป็นก่อนเนาะคันบ่พอจึงได้จัง ค้นคว้าน้ำหลังอีก <laughs> อันนี้เอาครึ่งโล
เอาทำไม
ครึ่งโล ถุงนี่ก็จำเป็นต้องใส่มืออื่นซื้อไปไว้เลย
21
แพ็คหนึ่งใส่ผักใส่ข้าวพี่น้อง ใส่ผักใส่ข้าว แป้งนัวนี่ปรุงอาหารจำเป็น
ก็ได้
น้ำตาลก็จำเป็นตำบักหุ่งแบบนี้นะ แล้วก็สิเห็ดหวานอีกสมมติจะเห็ดหวานใส่ผักขาวยัง ใส่ รสดีมัก ปรุงอาหาร ทั้งเบิดเบิ้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 รายการ
กระเทียมได้อีกบ่เอ่ย
ได้แล้วขอขอบอกขอบใจเด้อนำ อ้ายหมีเอื้อยเกียวทาง USA ความจำป้าเม้าบ่อยากดีในช่วงมีแต่อยากลืม ลืมจังได๋ ป้าเม้าว่า พักผ่อนบ่เพียงพอมันก็เลยแบบ จะ <laughs> มีแต่อยากนอนอู้ สำนกเข้าจะแม่นซะ ไผเว้าหยังก็รับปิ้งปิ้งไป ขอบอกขอบใจอ้ายเอื้อยหลายๆเด้ออุดหนุนเนาะฮ้านสาวแพงมื้อนี้ 1,500 บาท 1,500 บาทเนาะ เพราะว่า ป้าเม้ากันไว้เงินมันลงในช่วงนี้กันไว้ว่าเพิ่นฝากมานี่100พี่น้อง100แต่ว่า อีกครึ่งหนึ่งสิเอาไปใส่เพิ่นว่าให้ป้าเม้าเก็บไว้ซะก่อน แต่ว่าสวยงานนี่โม่นี่เนาะโม่นี่1,500เนาะพี่น้องเนาะป้าเม้าแยกออกมา1,500แล้วก็สิซื้อของนี่ล่ะ ว่าสิให้ถ้วย แต่ก็อดเว้าบ่ไรมันอยากเว้า สิไปโม่ เฮือนดีงานแม่เตี้ยพุ่นละ แต่ก็ติดตามชมตอนไปมอบของอีกเด้อพี่น้องเด้อ ตามชมอีกให้กำลังใจป้าเม้าเนี่ยเนาะ หาถุงมาใส่ให้เฮาเนี่ยละเฮ้ย เอาถุงหยังมาใส่บัดนี้
เดี๋ยวหาให้
เบิ่งเอามาให้ใส่เองแม่ค้าเก่าสิเฮ็ด ค้าเก่าสิเฮ็ดเฮ็ดนั่นได้บัด ขอขอบอกขอบใจหลายๆเด้ออ้ายเอื้อยขอให้บุญรักษา บุญค้ำนำสู่ อยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงเด้อเอื้อยอ้ายทาง USA อ้ายหมีเอื้อยเกียว ป้าเม้าก็เป็นสะพานบุญให้เพิ่นพี่น้อง สะพานบุญ แล้วก็ผู้ใหญ่ทานได้เนาะ หรือว่าน้องยิงน้องชายอ้ายเอื้อยเนาะอยากจะโม่ เนาะโม่นำงานเมเตียนี่ก็
เอาเอ้ยบิน
ยินดีต้อนรับ
1,500 1,500 ตุก
จ้า 1,500ตุกขอบใจเด้อสาวแพง
มันเอาตามเจ้านะ1,800 2,000เลยถ้าไม่ตัดออกนะ ป้าเม้าเสียตังค์ไปเลย
<laughs> ไม่เมื่อวานนี่ป้าเม้าก็ซอยเพิ่นไปแล้วซื้อผักน่ะ 135,000เมื่อวาน ป้าเม้าก็ ซอยได้ซ้ำซอยหั่นแหละเนาะ มันซอยจนตัวเองเดือดร้อนนะมันก็ บ่เป็นสุขพี่น้อง เอาต้องซอย เอาต้อง ทานอย่างพอดี ทานอย่างมีสติทานอย่างพอดีเนาะ ทานบ่ให้ตัวเองเดือดร้อนนะ ทานแล้วบ่ให้ตัวเองเดือดร้อน ทานแล้วต้องมีความสุขในการให้เนาะ อึบนี่ แม่ค้าเก่าจัดการนี่ โอ้ย ป้าเม้าสิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อสิเอาของไปใส่รถแล้วก็สิเดินทางไปล่ะ ขออวยไส้ให้พร FC ทุกท่านทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงเด้อเบิดสุผู้เบิดสุคนที่เข้าเบิ่งเข้าชมแล้วก็ติดตามคลิปวิดีโอของป้าเม้า โชคดีมีความสุขทุกท่านทุกคน งบ 1,500 บาทเนาะ 1,500 บาท ได้10รายการ <laughs> โมทนาสาธุสาธุสาธุนำเอื้อยนำอ้าย แล้วก็ FC ทุกคนก็ เฮาบ่สะดวกที่จะโมจะทานก็ยกมือโมทนาสาธุนำกันเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าโชคดีมีความสุขบ๊ายบาย